สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีบ่าวมิดทุกทุกท่านครับบ่าวมิดขอบคุณนะครับขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กําลังใจบ่าวมิดขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวมิดนะครับขอบคุณกดไลค์ให้นะครับผมขอเอฟซี FC ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกทุกท่านนะครับประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานทุกทุกด้านนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้นะผมมิก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมก็คือประเทศลาวนะครับผมหรือว่าบ้านมามิรนะครับก่อสร้างประตูโค้ง3จุดนะครับผมสจุดนะครับผมถ้าประเทศไทยก็เรียกว่าซุ้มประตูทางเข้านะครับผมการก่อสร้างประตูโค้งนี้นะครับผม3จุดนี้ก็ทุ่มมุบประมาณการก่อสร้าง 7,000กว่าล้านกีบนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินบาทก็11ล้านบาท3จุดนะครับผมนะบาเมตก็อยากให้ Fc ของบาเมตท,ที่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับผมว่างบป,ประมาณอะไรซุ้มประตูนี้3จุดนี้มันจะหมดแค่นี้ไหมมันจะเหมาะสมแล้วหรือย,ยังนะครับผมถึงไหมก,กันก่อสร้างหรือว่าจะไม่ถึงนะครับผมอยากให้เอฟซีบาเมตวิเคราะห์ แล้วก็นะครับผมวิเคราะห์ให้บะมิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าบะมิดก็เคยเห็นนะครับผมเป็นกระแสที่ผ่านมาก็คือลาวนะครับผมสร้างสะพานลอยมีความยาว24เมตรมีความกว้าง2เมตรครึ่งนะครับผมสะพานลอยนั้นก็ทุ่มงบประมาณนะครับผม10กว่าล้านทา่านผู้ชมก็คงจะเห็นข่าวไปแล้วนะซึ่งก็เป็น กระแสที่เป็นวิกษ์วิจาร์กันค่อนข้างจะนะทางชซเชียลโอ้โหแบบว่าสนันบันไหวกันเลยนะครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ผมกจ็จะถามพี่ๆเอฟซีนะครับผมที่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับผมว่าซุ้มประตูนี้3จุดนี้ถึงไหมนะครับผมถึง11ล้านไหมไปพารับชมกับบาร์มิดเลือท่านผู้ชมครับ คนเล่าถึงกับตะลึงกัมเงินงบประมาณที่ทั้งการเล่าได้ใ,ใส่ในการก่อสร้างประตูคงหรือซุ้มประตูท่าเขา่าเมืองมรดกโลกหลวงพระบางในวันที่หนึ่งพฤศจิกาปีนสี2024สถานีมีทยุกระจายเสียงแห่งศาสตร์เล่ารายงานวา่าในวันที่30ตุลาที่ผ่านมานะคนหรหลวงพระบางได้จัดพิธีตั้งเสามงคลเพื่อสร้างประตูคงหรือซุ้มประตูท่าเขา่าเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง ต่อกับโครงการนี้ท,นนท่านพุทธสอนมนุผัดคหอวผู้นาของกันโยธาธิการและขนส่งหลวงพระบางเปิดเผยวา่าโครงการก่อสร้างประตูคงหรือโครงการก่อสร้างซุ้มประตูท่างเขา้าเมืองมระดกโลกหลวงพระบางทา้งอำนาจการปกครองและภาคส่วนเกี่ยวของมอบให้องกานโยธาธิการและขนส่งหลวงพระบางและกลุ่มบริษัทดี k สจำกัดมาพิสอบโครงการก่อสร้างในครั้งนี้ โดยประตูโคงหรือซุ้มประตูท่างเขา่าเมืองมรดกหลกหลวงพระบางแม่จะถือสร้างขึ้น3จุดภายใต้เงื่อนงบประมาณ7213ล้าน่นกีพกีบหรือคิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ1ิเล้านบาทสำหรับดีไซน์หรือหูส่งประตูโคงภายใต้เงื่อนงบประมาณเจ0 0พักุานกีบหรือประมาณ1ิเล้านบาทแม่ถือออกแบบมาให้สามารถงดหอนถอดประกอบติดตั้งขึ้นใหม่ได้ ส่วนการตกแต่งหลวดไล่ภายนอกถึงออกแบบมาให้ประดับหลวดไล่ที่สอดคล้องกับสถาปตัตยกรรมหลวงพระบางเสิงโครงการนี้แม้จะใช้เวลานการก่อสร้างเกือบ6กเดือนตามแผนการแม้จะสร้างสําเร็จกอรเทศกาลบุญปีไม่เล่านั่นก็คือต้องสร้างสําเร็จกอนกลางเดือนเมษาปี2 0งพนห ต่อกับโครงการนี้ต่อไปถ้าเราไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบอง์วานแต่ละคนจะมีมุมมองแหลกความคิดเห็นกันแยนาใดภพ่หลังหูวา่าทางการเล่าได้ถูมเงินงบประมาณเจ็ดพันกวาลาีหรือคิดเป็นเงินบาทไทยต๊อยูปมะมาซเว่นล้านบาทเพื่อสร้างประตูโขงหรือซุ้มประตูทังเข่าเมืองสามจุดอยู่ในเขตเมืองมรดกโลกหลวงพระบางก้อนทำอยดได้ข้อมินาวัยวะ ปาติโทประตูทางเขาเมืองมุนขาเจ็ดผ่านลานกีบปาดประเทศาาต์สิจเจริญบานนีและทนันหรือว่าเสาทั้งสองโอบด้วยคำํำกินงามแทะคนต่อมาได้ข้อมนนวัยว่าเอาท้องคํามาสาัา่งเบกมุนขาคือสูงแทะเสียดายเงินเอางบประมาณไปส่อมแปรงเ้นทางแด ก้นต่อมาเด็กเขาเมนอวัยวาเขาเห็นเงืนสองสันหลังบักใหญ่มีหลายเสาเพดานกับเป็นไม่บักง่ๆเลือกอุปกรณ์ที่ดีใส่หมดมุ่นขาเพียง1,000ล้านกีบอันนี้มีสองเสาหมดไป7,000ล้านกีบเบิ่งบานเมืองคนแดะไอประซาส่วนบอรแบบนี้ คนต่อมาได้เข้อเมนอเวัยวาประตูโค้งโดยพื้นฐานแมนเห็นดีเห็นว่าสวยงามและเป็นระเบียบดีแต่มุลนขาของโครงกรันเห็นว่าสูงเกินความเป็นจริงภาคส่วนเทคนิคควรนประเมือนขึ้นใหม่โครงการขนาดซํานี้บกว้านขีดลสูงปันนั้นเพื่อประหยัดงบประมาณของหลักควรนกวาดการึ้นใหม่ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้วา่าเหตุเพราะยังเดกประเทศชาติแห่งกำลังหลุมคุกขัน้นเป็นผู้บริหาตรต้องแยกให้ได้เด้อระวังความตองกันกับความจำเป็นในการพัฒนาคนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้วา่าประชาส้นสิมีซีวิตท,ที่ดีขึ้นย้อนประตูนีวา่าไสวาสีประหยัดทานซอสอตั้งคำถามนี้ในสภาแน่เด้อคนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้วา่าประเทศด้อยพัฒนามาเค้ซุ่มประตูท่งเขาเมืองแบบบ้านนอก คนต่อมาได้ข้อมต์เอาไว้วาบาทเงินงบประมาณในการส่อมแปลงทางบ่มีสำ่เนาะเสียคาทางทุกๆปีเส้นทางเปเพบ่มีการส่อมแปลงซ้ำคนต่อมาได้ข้อมต์เอาไว้วาอยากเห็นหน้าผู้ออกแบบกับผู้ประเมินโครงการก่อสร้างจบมาแต่ใส คนต่อมาได้คอมมนอวัยวาเป็นไปบ่ได้เหตุประตูโคงใส่เงินงบประมาณ7,200นล้านกีบหาวิธีเอาเงินออกจากขัง้งหลายกว่าเอาที่แน่ๆทั้งหมดหัน่นใส่งบบ่อด2,000ันล้านกีบซ้ำในการเห็ุประตูโคงหัน่นกินกะกินพดกินแค่กินวาเนาะคนต่อมาได้คอมมนตวัยวเอาไว้วา่า7ร0 0ล้านกีบมันก็โหดเกินโรงเรียนสนน้บทบางบ่อนบบมีหอดฟ้าบบมีหอดกระดานดำ ค้นต่อมาได้กอมเม์เอวัยวาอยากเห็นแบบละเอียดได้เนาะราคาคือสูงแขกค้นต่อมาเด้กอมเม์นอาวัยวาเห็นข้าวแล้วเศร้าบูนคาประตูเป็นพันล้านอยากถามเดีย่ยอันชจภาษีไปแต่ละเถ่อนําเงินเดือนของข้าน้อยหันมันคุมคาอยู่บ่แทนที่เียเงินไปพัฒนาในสิ่งที่จําเป็นกอน ต,ต่อมาได้คอมเม์เอวัยวาเมื่อใจเนาะก,กับโครงการที่บจำเป็นแต่ใส่งบมหาสาลเอาเงินไปซ่อมแปลงเส้นทางที่เปเพ่บดีกัวบ่เบื่องเส้นทางไปตัดกวางซี่แ่งท่องเที่ยวที่สร้างไา่ใดมหาสาลเส้นทางเป่เพ่ปันนั้นบ่เห็นแดดบ่เคยขับขี่รถไปสัมผัสแดบ่เคยสำรวจเบื่องแดดบ่เส้นทางในหลวงพระบางเปเพ่สำแด คนต่อมาได้เข้ามิเอาไววาเงินงบประมาณก้อนนี้สามารถสร้างเส้นทางดีเดียดึงเส้ Nixon> ็นทางเงิน7 2 0 0ล้านกีบแปลงเป็นเงินบาทไทยยู่ทีบล้าน่ันหบาทแปลงเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐยู่ประมาณ3 3 1 2 0 0นดอลลาร์สหรัฐคนต่อมาได้เข้ามิเอาไววาประตูนี้เหตุขึ้นมาเพื่อยังว่าเอาเงินไปซอมแปลงเส้นทางสิบดีกัวบอ ค้นต่อมาได้คข้อม์เอาวัยวาการสร้างประตูโค้งเป็นการสร้างสัญลักษณ์แต่การซ่อมแปลงเส้นทางม้งเป็นการเหตุเพื่อประสาสนท่านคิดว่าอันใดจะมีประโยชน์หลายกวัวกันสงสัยวัตถุและสร้างที่จะมาสร้างประตูโคงโคงนําเข้ามากจากต่างประเทศจึงเหตุให้มุลนคาแพงสูงขนาดนั้น ค้นต่อมาได้กอมเม์เอวัยวะเหตุประตูโค้งได้ความสวยงามแต่เ,เงินจมหนวนนี่มาเหตุเส้นทางสีงามก่าหมดคําสีวาแนวอยากให้เหตุบอ่อเหตุแนวบอ่อยากให้เหตุขึ้นมาดูมันแท้คนต่อมาได้กอมเม์นอาวัยวาเอาเงินไปซ่อมแปลงเส้นทางก่อนทานเอ้ยถึงโตเมืองสีสวยงามถ้าเส้นทางบ่สทสะดวกสบายก็สีมี่ไผอยากมาเที่ยว คนต่อมาได้ข้อมินอวัยวาเส้นทางไปตากกวางซีซอมแปลงไม่ในกระดีคุมลา้แห้งคนต่อมาได้ข้อมนอวัยวาเอาเส้นทางกวนบอกจากสถานีรถไฟเขอมหาตเมืองเส้นทางปานไปดงไปปาคนต่อมาได้ข้อมินอวัยวาเ,าเส้นทา,า,างจากวังเวียงไปหาหลวงผาบางวามนคุมระเบิด ค้นต่อมาได้เข้าเมนเอาไว้วาถนนหน,นทางอยู่หลวงพระบางมีแต่ขุมคุ้มหน่อยคุ้มใหญ่เลือกเอาว่าจะลงคุ้มใดค้นต่อมาได้เข้เมนเอาไว้วางบประมาณสร้างประตูโค้งเขาเมืองเสือ,สอเป็นพันล้านถนนหน,นทางเหยียบตมเหยียบฝุ่นตกคุ้มทุกเมื่อบริเลงใสกูงเงิดการนําสมองข้อ คนต่อมาได้คอมเมต์เอาไว้วา่าแมนละขนทางหายกลัวคุ้มด่าังขันแปลงขนทางในเมืองแหมันดีกวันเดอร์ตาพุ่นตาพี่บเรียบบองงามคนต่อมาได้คอมเมต์เอาไว้วา่าเอาเงินไปให้เส้นทางจากสถานีรถไฟเข้ามาตัวเมืองหันสิบดีกว่าบ่า คนต่อมาได้ข้อมมนอวัยวาสอบสองทางเอาเงินเข้าทงเตี้ยเส้นทางหลวงทางสอกส้อยทางเก่าภายในนครหลวงยังหยู่ยากเป็นลุมเป็นบอ่อขี่ฟุ้นดินแดงเสือกใส่สมองแบบจ้าจ้าคิดอยากแต่กอบกลุยคนต่อมาได้คอมมนอวัยวามูลค่าสูงเกินเบิ่งตามแบบวัดเครงหนึง่งกรรมการเครงหนึง่ง เนงนท่านผู้ชมครับบะมมิดก็อยากให้พี่ๆเอฟซีของบะมมิดท,ทุกท่านนะครับผมวิเคราะห์ไปนะครับผมว่า3จุดนี้นะครับผมซุ้มประตูนี้มันถึงไหมนครับผมงบประมาณการก่อ,อสร้างนี้ถึงไหมนครับผม3จุดนี้นะครับผมบะมมิดก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับผมบะมมิดกลัวแบบว่า,ามันจะเป็นเหมือนกับสะพานลอยที่ประเทศลาวนะครับผมสร้าง หนึ่งจุดนะครับผมก็ตก10กว่าล้านนะครับสิกว่าล้านบาทโอ้โหแปลว่าคงคิดของมามิดนะคิดว่าผู้รับผิดชอบทางเรื่องด้านนี้นะครับผมคงจะหวานปากกันนะแต่ท่านผู้ชมครับนะนี่แหละท่านผู้ชมครับโอเคครับท่านผู้ชมมามิดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณอิบซีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กลังใจบาดเนื้นะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับ